สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ก็เป็นวันเกิดของแม่ค้าเนาะ วันนี้ก็จะมานำเสนอต้นไม้นะคะ จะมีอันนี้จะเป็นต้นออมชมพูนะคะ อันนี้ออมชมพูเนาะ ออมชมพูกระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ออมชมพู เนี่ยค่ะ ออมชมพู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ออมชมพูก็สวยๆนะคะ ใครซื้อไปแล้วอ่ะจะสับกระถางอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เนาะ เป็นกระถางทรงเบลล่านะคะ อันนี้ใบหนึ่ง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกออมชมพู โรยเม็ดป๊อปเปิลนิดนึงก็จะเป็นสไตล์มินิมอลแล้ว ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลแล้วสวยๆเลยนะคะ อย่างนี้เนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ค่าจัดส่งทั้งกระถางนะ หกสิบบาทค่ะ ใครสนใจก็ทัก Facebook หรือ ไลน์ ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแทนแทน อันนี้เป็นต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ แก้วสารพัดนึกเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้นำเข้านะคะ มาพร้อมกระถางอะคริลิกและกระถางอัจฉริยะเนาะ กระถางอะคริลิกอะคริลิกแบบอัจฉริยะนะคะ คือ รดน้ำได้ในตัวนะคะ อันนี้เราสามารถดึงออกได้เนอะ ดึงออกอย่างนี้ แล้วก็เติมน้ำไปในนี้ค่ะ เติมน้ำไปในนี้ ประมาณสอง สองข้อนิ้วอะค่ะ สองข้อนิ้ว แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวรากเขาจะดูดน้ำไปเลี้ยงลำต้นเอง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านดึกนู่นนี่นั่นไปธุระบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระถางใบนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเราก็จะไม่ต้องห่วงต้นไม้เรามันก็จะไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะ อันนี้เนาะ สองร้อยห้าสิบ ค่าจัดส่งทั้งกระถาง เจ็ดสิบบาทค่ะ ค่าจัดส่งทั้งกระถาง เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ ต่อไป นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเรดมารันต้านะคะ เป็นตระกูลค้านะคะ กลางวันจะกลางใบอย่างนี้เนาะ ส่วนกลางคืนจะหุบใบ ใบจะตั้งนะคะ อันนี้กระถางละ สี่ร้อยห้าสิบ ค่าส่ง เจ็ดสิบบาทค่ะ ค่าส่ง เจ็ดสิบบาทนะคะ ส่งแฟลตนะคะ เจ็ดสิบบาท ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ หรือโทรมาก็ได้ค่ะ เบอร์ตั้งให้เบอร์ให้ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ เบอร์อยู่ในใต้คลิปเนาะ อันนี้เป็นเฟิร์นเงินนะคะ เฟิร์นเงินเนาะสำหรับราศีกันนะคะ สาวๆคนไหนราศีกันก็ปลูกต้นเฟิร์นเงินนะคะ เป็นไม้ประจำราศีเราเนาะแม่ค้าเกิดราศีกันก็ปลูกต้นเฟิร์นเงินก็โอเคนะ เนี่ยค่ะสวยๆเลยนะคะ เฟิร์นเงินกระถางห้านิ้วนะเอ้ยกระถางหกนิ้วค่ะ กระถางหกนิ้ว กระถางละหกสิบบาทนะคะค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเฟิร์นเงินนะคะก็สวยๆอย่างนี้เลยเนาะเป็นพุ่มๆใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อ๋ออ๋อ ต้นนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์แดง จะเกี่ยวกับการเจรจาการค้าขายใครที่เป็นนายหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการพูดที่เราต้องใช้วาจาค่ะเขาให้ปลูกต้นเสน่ห์จันทร์นะ เสน่ห์จันทร์แดงค่ะอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงอันนี้กระถางละหนึ่งร้อยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยค่าจัดส่งแบบห่อตุ้มก็เจ็ดสิบบาทจ้าค่าส่งห่อตุ้มเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นเศรษฐีเงินหนานะคะเศรษฐีเงินหนาเนาะกระถางแปดนิ้วนะคะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าจัดส่งทั้งกระถางแปดสิบนะคะ ส่งทั้งกระถางแปดสิบเนาะเป็นส่งแฟลชนะคะส่งของแฟลชนะหนึ่งถึงวันหนึ่งถึงสองวันก็ถึงแล้วค่ะ แล้วแต่จังหวัดเนาะส่วนมากหนึ่งถึงสองวันก็ถึงแล้วค่ะนี่นะคะเงินเศรษฐีเงินหนานะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามหน่อยนะคะใน YouTube นะพอดีเพิ่งจะหัดทำและหัดเริ่มขายของใน YouTube นะคะขายบน Facebook คู่แข่งก็จะเยอะนิดนึงเนาะและขายใน YouTube อย่างเงี้ยก็อัดเป็นวิดีโอลูกค้าก็จะเห็นทุกมุมของต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโอเคกว่าเนาะไม่ใช่แบบถ่ายรูปปึ้งแล้วก็จบแล้วก็แบบลูกค้าไม่ได้เห็นมุมนู้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นวิดีโอลูกค้ายังได้เห็นหลายมุมนะคะ ฝากแม่ค้าตัวเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ